นาวาซ่า
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้อมก็จะมาทำเมนูอาหารเช้าให้ดูนะคะ เป็นง่ายๆก็คือเป็นซูชิขนมปังไส้กรอก เออ ชื่อนี้ดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาไส้กรอกต้มไว้ก่อนเลย ในน้ำร้อนนี่ดีกว่านะคะ เริ่มต้นเราก็เอาขนมปังมาหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำให้มันแบนๆ ง่ายมากตอนเช้านี่คือแบบตื่นมาปุ๊บ แค่นี้เอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาชีสมาก่อนเลย ใส่ไปหนึ่งแผ่นพอ หลังจากนั้นมาละลายเนยนะคะ เนยที่บ้านก็คือว่าจะตัดไว้เป็นก้อนๆแบบนี้แล้วเลย ก็สามารถหยิบใช้ได้สะดวก แป้งเอาใส่ตู้เย็น หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาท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 าถูทาถู แล้วก็ใส่ขนมปังแผ่นนี้ลงไปแบบนี้ นิดนึงให้อุ่นๆ หยิบไส้กรอกมาหนึ่งชิ้น วางลงไปเลยค่ะตรงกลาง หลังจากนั้นเราก็โรลแบบนี้เลยค่ะ ฟึบ เสร็จ ง่ายๆแค่นี้เลย ตรงนี้นี่มันจะติดกันอยู่แล้ว อ่ะ ทาเนยหน่อยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราเอาเข้าไปอบในเตาอบให้ ให้ชีสละลาย แค่นี้เลยค่ะ ได้แล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม อย่างงี้ไม่ยากเลยค่ะ ก็เอาออกมา นี่หลังจากนั้นกรอบแล้วเห็นไหมกรุบกรุบกรุบเสร็จเรียบร้อย ขอซอสมะเขือเทศ นี่ค่ะ เราเอาซอสมะเขือเทศไว้ตรงกลาง ตึ๊ด เสร็จเรียบร้อย ซูชิไส้กรอกชีส เอาไหมคะ
ทำด้วย
ทำด้วยเหรอคะ คุณไปอาบน้ำดีกว่าไหมอ่ะ
ไม่ทำด้วย
คุณไปอาบน้ำก่อน
ทำด้วย เข้าใจไหม
เฮ้ย มันมากไปแล้ว ไปอาบน้ำก่อน ไปเปลี่ยนชุดดีๆมาก่อน
มา ไม่ว่าจะออก